เทปูนนะครับ อ่า เทคอนกรีตหน้าบ้านนะ หลังจากวางเหล็กนะทำอ่าตอม่อเนาะ footing เล็กๆนะ อ่า ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ มันจะมีเหล็กอยู่ด้านในนะ มีเหล็กอยู่ด้านในเนี่ยครับ อ่า ครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีเข็มนะ อ่า โอเคครับผมนี่ช่างเบิร์ดนะ ติดต่อสอบถามงานก่อสร้างทั่วไปได้นะครับ อ่า วางเหล็กเรียบร้อย แล้วก็เทคอนกรีตเนาะ นี่กำลังเทอยู่นะ อ่า ไอ้หลุมสี่เหลี่ยมๆเนี่ยก็คือเป็นหลุมเข็มทั้งหมดเลยนะ ที่นี่ลงสิบหกต้นนะ ที่เป็นเหลี่ยมๆอ่า สี่เหลี่ยมเนี่ย หลุมๆเนี่ยนะ จะมีเข็มอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีเหล็กนะ ตะแกรงเป็นแบบ cap หัวเข็มนะ เป็น footing เล็กๆนะ แล้วก็วางไวเมดเนี่ย เป็นเป็นลวดไวเมดเนี่ย แล้วก็เทคอนกรีตพื้นครับ โอเคครับผม ต่อสอบถามงานได้นะครับ ช่างเบิร์ดนะ ศูนย์ แปด ห้า สอง สอง ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ครับ